คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งแท็กซี่ บอกให้ไปส่งแถวแถวที่พักย่านจรัญสนิทวงศ์พอไปถึงที่พักเนี่ยผู้หญิงคนนี้ผู้โดยสารก็บอกว่าเดี๋ยวหนูขึ้นไปหยิบเงินข้างบนก่อนนะพี่แท็กซี่รออยู่ตรงนี้ก่อน จากค่าแท็กซี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเนี่ยรอไปจนกระทั่งค่าแท็กซี่มิเตอร์เนี่ยมันขึ้นไปที่สองร้อยสี่สิบสามบาทค่ะ
โอ้โห
รอแล้วรอเล่ายังไม่เห็นลงมา
อืม
สุดท้ายคนขับแท็กซี่ก็เลยลงมาจากรถแล้วขอให้รปภ.ช่วยพาขึ้นไปที่ห้องของผู้โดยสารหญิงคนนี้ค่ะ
ครับ
พูดด้วยครับ เขาว่างี้ตะโกนเข้าไป ไม่มีออดเลยเนาะ
เคาะเรียกกันอยู่นานนะคะไม่มีออดด้วยก็ต้องใช้มือนี่แหละค่ะโปกโปกโปกเข้าไปนะคะ
เอาไม่เปิด
คือในคลิปเนี่ยไม่เห็นว่าเปิดออกมาแต่ตามรายงานเนี่ยบอกว่า พอเวลาผ่านไปสักพักนึงเนี่ยเธอเปิดแล้วยื่นแบงค์ห้าร้อยออกมา
โอ้
อืม
แต่ในคลิปอาจจะไม่ได้เห็นตอนเปิด
ใช่
โถ
พูดด้วยครับ
พี่แท็กซี่คนนี้บอกเจอแบบนี้บ่อยๆไม่ดีนะครับต้อง
เขาว่างี้ตะโกนเข้าไป
อืม
ให้ตามถึงที่ อืม
ไม่มีออดเลยเนาะ
อ่ะ ที่สุดก็ได้ค่าโดยสารนะฮะ อ่ะ